สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์จ้ายายอรเข้าป่าคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องนี่ มาอีกหม่องหนึ่งจ้า มาอีกป่าหนึ่ง มาเลาะเบิ่งเห็ดเหลืองจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดอันเห็ดผึ้งหวานจ้ะบ่ทันมีจ้ะพี่น้อง อันคันบ่มาเลาะป่าก็บ่มีแนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่มีจักสิเฮ็ดอิหยังพี่น้องเอ้ยผักก็เบิดแล้วผักก็ได้จ้ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดเหลืองจ้า มันจะบ่มีหลายคือทางเขาดอกพี่น้อง เห็ดเหลืองทางเดนมาร์ก บ่บ่บ่ฮู้ป่ามานำจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้ป่าใหม่ใหม่มีแต่มาแต่ป่าเก่าๆจ้ะพี่น้อง มาแต่ป่าเก่าๆ เห็ดอิหยังน้อนี่ มาแต่ป่าเก่าๆจ้ะพี่น้องเอ๋ย <laughs> วันอาทิตย์ก็มาเลาะป่าจ้ะพี่น้อง วันธรรมดาก็ทำทำงานหาเงิน หาเงินที่มันได้ได้เป็น อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันทำอันนี้ก็ ยังบ่ทันได้ได้จ้ะพี่น้องเอ้ย ทำไปแบบ เข้าป่ามีความสุขพี่น้อง ดีกว่ามาซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ นะพี่น้อง ป่าป่าเป็นตามีเห็ดอยู่เดะเป็นตามีเห็ดเหลืองอยู่เดะ แต่แถวนี้จะบ่ค่อยมีป่าสนปานใดจ้ะ มีอยู่แต่เพิ่นบ่บ่บ่ค่อยบ่มีเห็ดเหลืองแหมพี่น้อง มีแต่ป่าบ่มีเห็ด มีแต่ป่าไม่มีเห็ดนะคะ เห็ดเขาไข่อันนี้คืองามแต่พี่น้อง นี่เห็ดเขาไข่เด้นี่ นี่ นี่เห็ดเขาไข่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดเขาไข่เด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่เห็ดไข่ นี่ ดอกใหญ่ๆเบิ่งในขาเพิ่นพู้นน่ะ จักแม่นหรือบ่แม่นยายบ่ฮู้เด้อจ้ะเด้อยายบ่เก็บ ยายอรก็จะไม่เก็บเหมือนเดิมเด้อจ้ะ บ่เคยกินจ้ะพี่น้องกินแต่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดอันมันปูแล้วก็เห็ดอัน เห็ดเห็ดรำขาส้มๆนะ แล้วก็เห็ดผึ้งหัวดำๆนะพี่น้องยายกินอยู่ อันนี้เพิ่นเพิ่นล่มแม่นี่ ปาดบ่ล่มมันมัน พี่น้องดอกงามๆแม่นี่ แต่ยายบ่เก็บ เห็ดเข้าไข่แม่นบ่จ้าแม่นบ่ โอ้ยยุงยุงยุง เห็นเห็ดอีหยังนี่ขาวๆนี่ หลายหลายพุ่นน่ะทางพุ่น เห็ดอีหยังน้อนี่น้อ นี่ ดอกใหญ่ๆเอาหยังน้อจิ้ม หาไม้จิ้มก่อนจ้ะพี่น้องบ่อยากจับ เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ นี่กินบ่ได้เนาะเนี่ย นี่จ้ะ กินบ่ได้ดอกพี่น้องนี่เนี่ย ดอกใหญ่ๆเด้ พุ่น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 เต็มอยู่พุ่นน่ะ นี่ นี่อันเนี้ยกินบ่ได้นี่ มึงแน่ บักหลายนี่นะพี่น้องน่ะเห็นบ่ นี่แต่แม่เพิ่นกินอยู่เด้พี่น้อง แม่เพิ่นกินอยู่ ปวกเอ้ยบ่แม่นปวกอัน อันทากเพิ่นกินอยู่น่ะเห็นบ่ฮอยเพิ่นกินนี่ นี่ ดอกงามงาม นะ จะเป็นจั่งซี้ผู้ใดฮู้เนี่ยเห็ดอิหยังพี่น้อง เห็ดอะไรพี่น้องบักหลายอยู่ในนั่นน่ะ พู้น เห็ดหยังพี่น้องกินได้บ่ นี่ นั่น ดอกมันก็งามงามเด้เบิ่งแหน่เนี่ยเป็นตาแกงแซ่บอยู่นี่ ดอกเพิ่นหนาๆพี่น้องนี่ เนี่ยหลายๆนะ น่ะ ดอกน้อยๆแล้ว พู้นเห็นบ่ น่ะ อุ้ยยุ่งแมงๆแมงๆอยู่ อุ้ยพี่น้องหลายเห็ดอันเนี้ยแหมนี่ เนี่ย นี่อีก งามคัก จุ่มนี่ น่ะ จุ่มนี่มันแต่หลายนี่ นี่เห็นบ่ นี่ พี่น้องงามงาม เห็นแต่เห็ดกินบ่ได้อีกแล้วจ้า ดอกน้อยๆกำลังเจาะๆนี่เป็นตาแกงแซ่บน่ะ เห็นบ่ ยายออกมาย่างนำทางจ้ะพี่น้องเห็นหนทาง เห็นหนทางเลยลองย่างมาเบิ่ง บ่มีหยังแหน่แถวนี้ ยายบ่เคยย่างมาทางนี้จักเทื่อเด้อพี่น้อง ทางนี้บ่เคยย่างมาเลย อุ้ยดอกผักอันนั้นหลายแต่ว่าหน่วยน้อย เนี่ยเห็นบ่หน่วยนี้น้อยหนึ่งพี่น้อง ราสเบอร์รี่นี่ ราสเบอร์รี่สีแดงนี่เข้าป่ากินราสเบอร์รี่อีกก่อนจ้ะพี่น้องมันกำลังสุกช่วงนี้ ราสเบอร์รี่ป่า หน่วยน้อยแท้ หน่วยน้อยน้อย หน่วยน้อยคักหน่วยน้อยคัก ราสเบอร์รี่ป่า หน่วยน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย บักทันป่าพี่น้องบักทันป่า มันบ่ทันได้สุกอยู่แหม นี่ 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 แซ่บพี่น้องบ่ส้มเด้แซ่บแซ่บส้มนิดๆหวานๆแหมอืมอืมแซ่บแซ่บคืออยู่สูงแท้ต่ำๆบ่มีแหมพุ่นน่ะ แต่มันบ่หลายดอกพี่น้องแซ่บเด้อนี่ยายสิกองเอากันเอาไปกองเอาไปกินส้มเนี่ยแซ่บยายย่างมายายขี่รถมายายก็เนี่ยต้นอันนี้แหละพี่น้องจะเก็บ แฟนก็มาจอดให้ข้างทางมันบ่มีบ่มีหม่องจอดรถเดี๋ยวยายสิกองเอากองยากพี่น้องมันกองยากย่างไปเลาะเบิ่งเห็ดดีกว่าต้นอันนี้ต้นอันนี้ป่าก็มีหน่วยบ่ค่อยหลายต้นบักถั่วบักถั่วย่างสิไปจอดปานใดน้อทางข้ามฟากมาอีกฟากหนึ่งพี่น้องยายข้ามฟากมาอีกฟากหนึ่งแล้วช่วงนี้มันก็จะมีแต่เห็ดอันนี้ล่ะพี่น้องเห็ดอันเห็ดสีแดงๆกับเห็ดขาวเขียวๆนั่นล่ะเห็ดเขาไข่คือเห็ดเขาไข่บ้านเฮาน่าจะแม่นแต่ยายยายบ่กล้ากินบ่กล้าเก็บบ่กล้ากินจ้ะพี่น้องบ่กล้าเก็บบ่กล้ากินยายบ่เคยมาทางนี้เด้อจ้ะข้ามมาบ่เคยมาทางนี้จักเทื่อป่าก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเลาะมาบักไกลหนึ่งเลาะมาไกลเลยได้นี่พี่น้องน่ะเห็นบ่ป่าต้นไม้ใหญ่ๆแต่บ่มีเห็ดแต่พี่น้องเห็ดยังทันได้ออกเลยบ่มีหยังเลยแถวนี้มีแต่ป่าย่างอยู่คนเดียวนี่จ้ะพี่น้องอยากรู้ว่าทางนี้มันไปทางใดซั้นเดะเดี๋ยวนี้พี่น้องแม่นทางเคยไปทางพุ้นมันสิไปสอดทางทางพู้นบ่บ่เคยย่างมาทางนี้จักเทื่อพี่น้องเคยย่างมาทางนี้จักเทื่อไปสอดป่าใดบุพี่น้องนั่นบ่รู้ว่าไปสอดป่าใดโอ้มันมาสอดหม้องนี้พี่น้องอุ้ยมันมาสอดทางพี้อีหลีเนี่ยมันมาสอดที่ที่ยายสิเคยมาหาเห็ดมาเก็บเห็ดอันเหลืองหม้องหั้นล่ะพี่น้องมันมาสอดอีหลีตัวล่ะนี่จ้ะพี่น้องมันสอดกันเลยที่ยายมาย่างมาเก็บอันนี่อยู่หม้องนี้เห็นบ่สวนอันนี้สวนดอกแบล็คเบอร์รี่เอ้ยราสเบอร์รี่สีแดงนี่เนี่ยหม้องนี้โอ้ยมันมาสอดกันโอ้ยพอเห็ดน้ำหมากอีกแล้วพี่น้องนี่เห็ดน้ำหมากนี่
มันก่อนจักหน่อย
เห็ดน้ำหมากจ้า มีแต่เห็ดน้ำหมาก มีเห็ดอย่างอื่นเนี่ย บ่ ดอก ดอกงามๆเลยเห็ดน้ำหมาก แม่นบ่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้แม่นบ่ ยายมักเบิ่งแหม ยายสิบ่บ่เอาพี่น้อง ดอกงามๆ